นี่จะบอกอะไรให้ฟังนะ ถ้าเป็นดำดงอ่ะ ก็จะรักแบบดำดงนี่แหละ
ฮะ
ใช่
พูดจริง
พูดจริงก็คือพูดจริง
โอเค เขาก็พูดแบบเนี้ยเขาก็พูดแบบเนี้ยเขาก็รักเกินเนี่ย พูดจริง <laughs> โอเค
ไม่ต้องคิดมากนะ พี่ขอให้สัตย์สัญญา ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน พี่จะไม่ปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้ มันเกิดขึ้นกับเรา พี่จะดูแลเจ้าตลอดชีวิตของพี่
รักแท้ ย่อมเป็นรักแท้ครับท่านผู้ชม
ให้ แฟนๆหน้าเวที ช่วยเป็นสักขีพยาน จะขออยู่ คู่ นานไม่คิด จะหัน หน้า นี้ จะเตรียมตัก ให้ นุ่น สำหรับ น้องนุ่น ตัวน้อย
เพียงแค่สบตา สักหน่อย รักอาย ก็ลอยแล้วนี่
จะชวนเธอมาใช้บารมี ใช่หรือเปล่า จะชวนเธอมาใช้บารมี ให้เป็น ความดีปกป้อง
เสมือน ดังปลาคู่น้อง เสมือนดังน้อง คู่พี่
คู่กันเหมือนพ่อนึก แม่ไหม รู้จักป่ะ
โอ้มาตั้งหลายงานแล้วไม่รู้จักได้ไง
เคียงข้างคู่ไป100 ปี
หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชม ขอบ